สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศพามาชมตลาดนัดวันอาทิตย์วัดสามง่ามครับที่ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมครับ ก็จะมี สินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค หลายอย่างครับที่พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้าน แล้วก็วางจำหน่ายให้กับผู้ที่มา ซื้อฮะ มาแวะชมนะครับ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ในชีวิตประจำวันนะครับ มีทั้งไกลและใกล้นะครับ แล้วก็ยังมีสถานที่สักการะบูชานะครับ สถานที่ต่างๆหลายสถานที่ ไปชมกันเลยครับ
เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ทางเข้าวัด สามง่ามก็จะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกครับ ก็จะมีซุ้มบอก ป้ายวัดนะครับ พอเข้ามาในบริเวณวัดครับ ก็จะมี รูปหล่อของ กุมารสิทธัตถะนะครับ ก็จะหล่อตั้งเป็น รูปสีทองนะครับนะก็จะมีบรรยากาศที่ ชุ่มชื่นหัวใจนะครับนะสำหรับผู้ที่ผ่านมานะครับ แล้วสถานที่ต่อมาก็จะเป็นโบสถ์ของวัดนะครับ ก็จะมี ความสวยงามนะครับ แล้วจุดต่อมานะครับก็จะเป็น จุด ที่บูชานะครับ ของ พระสังกัจจายนะครับนะก็จะเป็นจุดที่จะมา ขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับ ดวงชะตาและชีวิตนะครับ แล้วก็ซุ้มจุดต่อมาก็จะเป็นมณฑปครับ มณฑปที่ บรรจุของ หลวงพ่อเต๋คงทองนะฮะหลวงพ่อเต๋ที่เป็นผู้สร้างวัดสามง่ามหรือวัดอรัญญิการามขึ้นมานะครับ ก็จะมีบันไดนะครับสำหรับเดินขึ้น มณฑปเพื่อไปบูชา ขอพรนะครับ ขอโชคขอลาภนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาและชีวิตนะครับ ก็สามารถที่จะ ขึ้นชมได้โดยสะดวกนะฮะ ทุกเพศทุกวัยนะฮะเด็กนะครับ วัยรุ่นนะฮะ คนแก่คนชรานะครับ สามารถขึ้นมา สักการะบูชาได้ครับ ทุกเพศทุกวัยครับ ก็ เป็นสถานที่ที่ ดูแล้ว สงบนะครับนะฮะ ดูแล้วสวยงาม นะฮะ เหมาะสำหรับมานะฮะ ทำบุญนะครับทำทาน ขอพรขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาและชีวิตนะฮะ การพักผ่อนสถานที่พักผ่อนนะฮะ จิตใจนะให้ สงบสุขนะร่มเย็นนะครับ บริเวณวัดก็จะกว้างขวางมากครับนะฮะนี่ก็จะเป็น ต้น โพนะฮะต้นศรีมหาโพธิ์ฮะต้นใหญ่สูงมากครับส่วนจุดตำแหน่งนี้ ก็จะเป็นสถานที่ บูชานะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะเหมาะสำหรับ ท่านที่นะฮะ เดินทางมานะครับ มาขอโชคขอลาภนะฮะขอพร ขอความเป็นสิริมงคลกับดวงชะตาชีวิตนะครับนะฮะ ก็จะมีคำบูชานะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ภายในบริเวณวัด สามง่ามนะฮะก็จะมีบริเวณที่กว้างขวางนะครับนะฮะ ก็จะมีที่จอดรถสะดวกนะครับนะ แล้วก็จะมี บริเวณรอบๆวัดนะครับก็จะเป็นตั้งเป็นตลาดนัดชุมชนนะฮะ ก็ จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับมาจากหลายสถานที่นะฮะ มาจัดตั้งสินค้าเพื่อวางสินค้า อุปโภคบริโภคนะฮะหลากหลายชนิดนะครับ ให้กับผู้ที่มานะฮะ เที่ยวที่วัดนะครับมาซื้อสินค้านะครับ ก็มีหลากหลาย อย่างหลายชนิดนะครับสินค้า ก็จะมี เฉพาะวันอาทิตย์นะครับ นะฮะตั้งแต่ ตีสี่ตีห้านะครับแม่ค้าก็จะมาเตรียมตั้งร้าน นะฮะเพื่อรอ จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แล้วก็จะประมาณเก้าโมงนะฮะเก้าโมงสิบโมงก็ ตลาดนัดก็จะเลิกนะครับ และช่วงหลัง จากสิบ สิบเอ็ดโมงขึ้นไปนะฮะ ก็สามารถที่จะ เดินนะครับ ไป เที่ยวนะฮะพักผ่อนหย่อนใจนะหรือไปบูชา ตามสถานที่ต่างๆของวัดได้นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงเย็นนะครับ ก็จะมี สินค้านะฮะหลากหลายชนิดนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคนะฮะมาวางขาย นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะฮะหลากหลายแฟชั่นหลากหลายสไตล์นะครับราคาก็ ไม่แพงมากครับนะฮะราคาก็ พอสมน้ำสมเนื้อนะครับนะฮะกับยุคเศรษฐกิจปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็จะมีขนมนะครับ ขนมต่างๆนะ ราคาเนี้ย ก็ไม่แพงมากนะครับก็เหมือนกับตลาดชุมชนทั่วไปนะ ก็มี ผู้มานะฮะ ทั้งไกลและใกล้นะฮะ สำหรับมา เที่ยวนะฮะ ที่วัดนะครับ ไก่ทอดนะร้านไก่ทอดมี ก็มีทั้งผักนะฮะผัก ผลไม้นะครับ เสื้อผ้านะฮะ จุดนี้ก็จะเป็นร้านขายแว่นตาฮะ ก็ พอดีแว่นตาผม ขาหักครับ วันนี้ก็เลย จะมาซื้อแว่นตาฮะ เป็นแว่นตา สายตานะครับก็มีทุกขนาดฮะทั้งสายตาสั้นสายตายาวนะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับนะ ที่ผม มาซื้อก็ ก็จะเป็นแบบ พลาสติกนะครับ ราคา ห้าสิบบาทครับนะ อย่างแพงก็ ร้อยกว่าบาทนะฮะก็มีทุกหลายขนาดทุกไซส์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดของการขาย อาหารนะครับ ผลไม้นะครับ มีปลาทู มีผักชนิดต่างๆนะครับ ทั้งกระเทียมนะ หัวหอม ผักสดผักแห้งมีหมดครับปลาผลไม้ หลายอย่างหลายอย่างครับหลากหลาย สามารถเดินเลือกซื้อ จับจ่ายได้เลยครับ เนี่ย ก็จะมี ทั้งหมดนะครับ เครื่องประกอบเครื่องครัวนะฮะ พริกแกงเผ็ด ผัดเผ็ด แกงส้ม ต้มจืด ต้มยำ มีหมดเลยครับกะปิ น้ำปลานะครับ เครื่องครัวต่างๆ ก็สามารถที่จะเดิน ดูนะ เลือกซื้อจับจ่ายใช้สอยนะครับ ผักสดๆนะครับ ผลไม้สดๆนะปลาเป็นนะปลาทำสำเร็จรูป พร้อมที่จะต้มผัดแกงได้เลยนะครับ ก็ เลือกซื้อเลือกชมได้เลยครับ จุดนี้ก็จะเป็น จุดของ เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ หลากหลายสไตล์นะ ทั้ง ผู้หญิงผู้ชายนะฮะเด็ก นะฮะคนแก่นะครับ มีหลายไซส์นะฮะหลากหลายแฟชั่นนะครับ สามารถที่จะเลือกซื้อ นะครับ กันได้เลยครับ ก็ ราคาก็ไม่แพงนะ ย่อมเยานะครับ สบายกระเป๋า ก็เหมาะกับเศรษฐกิจ ในยุคปัจจุบันนะครับ มี หลายนะหลายไซส์ หลายชนิด นะครับ กางเกงนะเสื้อ ต่างๆนะครับ ให้ซื้อ นะฮะ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นด้านหลังวัดนะครับ ก็จะมีคลอง ที่เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ก็จะมีน้ำที่สะอาดฮะผิวน้ำสะอาดสดใส ก็จะมีจุดที่สำหรับปล่อยสัตว์น้ำและสัตว์บกนะครับ ปล่อยปลานะครับ ปล่อย ปลาไหลนะครับ ปล่อยกบ หรือปล่อยนกนะครับนะจุดนี้ก็จะเป็นสถานที่ ไว้สำหรับจัด งานลอยกระทงด้วยนะฮะ สถานที่ตรงนี้ ก็มีบรรยากาศที่ร่มเย็นนะมีศาลาให้นั่ง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มทางออกของวัดครับนะก็อยู่ทางด้านทิศตะวัน ออกเหมือนกันครับก็ติดกับถนนใหญ่ฮะเส้นสัญจรหลักเลยครับ
สรุปได้ว่า สถานที่ตลาดนัดชุมชน ที่มีการขายสินค้าอุปโภคและก็มีสถานที่ที่บูชา สำหรับ ท่านผู้ที่จะมา เยี่ยมชมนะครับ ของวัดสามง่ามนะครับ หรือวัดอรัญญิการามนะครับ ที่นครปฐมนะครับ อำเภอดอนตูมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ในการทำคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ